ยาตกานัง
ยาตานัง
กาลกตานัง
อาตานัง
ทีฆรตัง
ตัง
หิตายะ
ตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ครอบครัวของข้าพเจ้า
ครอบครัวของข้าพเจ้า
และขออุทิศ
และขออุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ไปให้แก่
ไปให้แก่
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
จงมารับ
จงมารับ
และอนุโมทนา
และอนุโมทนา
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
จากข้าพเจ้า
จากข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีสุขภาพแข็งแรง
มีสุขภาพแข็งแรง
โชคดี
โชคดี
ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปเทิน
ด สาธุ
ขอให้ชีวิต หลังนี้นะขอให้ชีวิตแข็งแรงแข็งแรงยิ่งขึ้น สุขภาพแข็งแรง
ที่กรวดน้ำ กรวดน้ำแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
หลังวันเกิดขอให้ลูกเจริญเจริญ
เออเออ
มีน้ำให้หลวงพี่
มีมีมีแล้วใส่เลย แผ่กรวดน้ำนะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ตามความปรารถนาด้วยความสุขความเจริญนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามิโชติระโสยะถา อิติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีกายโกภวะภิวัตนาสิลิสนิจัง วุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรังสัตลตาสุขิตาวิรุณหะพุทธศาสนิโลกาสุขิตาโหหิสัสเพญติปิเตตลตาสุขิตาวิรุณหะพุทธศาสนิโลกาสุขิตาโหทา สัสเพยติปีอายุโทภระโททีโนวันโทปฏิภาณโท สุขาสตาจาเมธาวิสุขังโสติคันชันติอายุงสัตวาพรังบันนังสุขังปฏิภาณโท ทีฆาสวาโหติยาทายตุปปาชติติชยสิติตนังลัพพังโสติภพยังสุขังพรังสิริอัญจวโนจโภคังพุทธิจสวาตวาสาจายุจคีวาสิทธิภวันตุเตสัพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุ